ผมปิด
การจัดงานวันที่ 9 ธันวานี้หน่อยค่ะเอ้ยแป๊บนึง
ค่ะสำหรับการจัดงานวันที่ 9 ธันวาเป็นพิธี 5 ศาสนา เราจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญู ความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนานับประการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงพระราชกรณียกิจนานับประการให้กับปวงชนชาวไทย และทั้งยังดูแลทำนุบำรุงศาสนาทั้ง 5 ศาสนาโดยเท่าเทียมกัน ทำให้ชนในชาติในศาสนาทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ในการจัดงานเพื่อน้อมรำลึก เป็น ถึงพระองค์ท่านในครั้งนี้เราจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 8 แล้วค่ะ
กิจกรรมภายในงานมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับงาน 5 ศาสนาในปีนี้ ความพิเศษในงานจะอยู่ที่
การแถลงข่าว
ศาสนาทั้ง 5 ศาสนา อาทิเช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ จะมีพิธีน้อมรำลึก ซึ่งจะแฝง ความพิเศษและความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละศาสนาอยู่ในศาสนานั้นๆด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ก็ยังมีนิทรรศการ ซึ่งเป็นนิทรรศการอย่างมีชีวิต ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วก็ยังมีการวาง ดอกไม้ที่พระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมทั้งวางดอกไม้หน้าพระบรม ฉายาลักษณ์ไม้แกะสลักที่แกะสลักโดยประชาชนชาวไทยนะคะ เป็นความพิเศษอีกหนึ่งอย่างค่ะ
มีการจำกัดผู้เข้าร่วมกิจกรรมสำหรับสถานการณ์โควิดไหมคะ
ค่ะ ในสถานการณ์โควิดนี้เนี่ยเราอย่างที่ทราบนะคะว่าสถานการณ์โควิดเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จนกระทั่งปีนี้ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมก็จะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็ม แล้วก็มีการตรวจ ATK ไม่พบเชื้อนะคะ ถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมได้ พร้อมกันนี้ณจุดหน้าเข้าหน้าปราสาทเลยนะคะ เราก็จะมีการตรวจเช็ควัดอุณหภูมิก่อนที่จะมีการเข้าปราสาทด้วยนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ เพื่อให้ทราบว่า ผู้เข้าชมนะคะ หรือผู้เข้าร่วมงานได้ผ่านการตรวจคัดกรองเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมอะจะต้องแต่งกายยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ในปีนี้เราขอให้ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน
อืม
น้อมใจเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ค่ะอยากให้ผู้บริหารปราสาทสัจธรรมเชิญชวนประชาชนทั่วไปหรือผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปีนี้เราไม่ได้บรรพชาสามเณรเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นเราจึงไม่ได้เปิดให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมหรือผู้เข้าชมปราสาทเข้าชมฟรีนะคะ แต่ผู้ที่เข้าชมปราสาทอยู่แล้วสามารถร่วมกิจกรรมได้ตามวันและเวลานะคะ ที่เราจะมีการวางดอกไม้หน้าพานพุ่มหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ และก็พระบรมไม้แกะสลักนะคะ ตามวันเวลาและสามารถรับประทานอาหารที่โรงทานที่ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมโรงทานกับเรา 30 กว่าราย สามารถทานได้ฟรีค่ะ
เริ่มวันเวลาเมื่อไหร่เริ่มตั้งแต่กี่
ค่ะเริ่มเวลาวันที่ 9 ธันวาคมนะคะ เวลา 8.00 น.นะคะ เราก็จะเริ่มพิธี 5 ศาสนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ
คือปีนี้จัดแค่วันเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ
จัดวันเดียวค่ะ